หมาผมไปเจอของเด็ดที่โคตรอร่อย จนต้องสั่งกลับบ้านเยอะขนาดนี้คุณ คือผมมาเจอร้านนี้ที่ปากซอยเสรีไทย 23 เพราะว่ามีคุณคนหนึ่งเขา inbox มาว่า อยากให้มารีวิวร้านนี้หน่อย เพราะว่าทั้งอร่อยราคาถูกและคนมากินน้อยเขากลัวร้านอยู่ไม่ได้ และพอผมมาเจอโคตรเซอร์ไพรส์นี่คือร้านสาขาของลุงไก่บะหมี่เกี๊ยวเทวดา ที่ผมไปกินแล้วเล่าถึงโคตรบ่อยในซอยลาดพร้าว 80 อ่ะ และนี่คือบะหมี่เกี๊ยวฮ่องเต้ 60 บาทถ้วน พอได้กินคำแรกนะอื้อหือคุณขอซอสเขาเพิ่มเลยโคตรอร่อย แล้วคราวนี้คำถัดจากนี้คีบขึ้นมาเข้าปากอื้อหือคุณไปหวันนะคุณอร่อยเกิน เส้นบะหมี่ของที่นี่จะหอมนุ่มกรุบแล้วตัวซอสสีส้มที่ผมขอใส่เพิ่ม รสชาติโคตรนวลแล้วมันเคล้าอยู่ในทุกอณูของวัตถุดิบแล้วชุ่มอยู่ในทุกเส้น แล้วมีกลิ่นที่โคตรเฉพาะตัวมันเหมือนกลิ่นเหลาอ่อนๆนะคุณอร่อยมากจริงๆ แล้วเครื่องทุกอย่างคือดีเด่นทำถึงอย่างเกี๊ยวอันนี้ ด้านในมีเม็ดเหลืองๆแปะก๊วยป่ะโอ้โหคุณโคตรอร่อย ทั้งซอสทั้งซุปผมซัดเกลี้ยงหมดเลย และนี่คือร้านบะหมี่เกี๊ยวเทวดาสาขาเสรีไทยครับ อยู่ปากซอยเสรีไทย 23 โคตรเต็ม10ให้11อ่ะคุณ